ครับ เจริญพรญาติโยม อ่าณที่นี่ก็คือ วัดบ้านปราสาทอำเภอปราอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่า ในที่นี้ผู้ลางคนอาจจะบ่ท่านได้เคยมาเบิ่งมาเห็นเนาะครับเนาะ ว่ามันมีหยังแหน่หั้นนะ มื้อนี้สิได้พาไปเบิ่งจักหน่อยครับ สถานที่ที่น่าสนใจ เมืองเก่าเมืองโบราณนะครับ แล้วก็สถานที่ แม่ตะเคียนนะครับก็มีต้นตะเคียนต้นใหญ่นะครับปราสาทหลังเก่าครับ ผู้ใด บ่เคยเห็นครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งครับ นี่ครับ อันนี้คือต้นตะเคียนนะครับเนาะ
โอ้
หลังมันก็จะมีป้ายบอกรายละเอียดอายุเก่าแก่ร้อยปี ผู้ใดอยากมีโชคมีลาภก็ลองมาขอเบิ่งเด้อครับเด้อเทื่อมี วาสนาที่ถือเลขถือเบอร์นำเพิ่น สิได้ เอาไปใส่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานต่อครับ นะครับด้านนี้ครับต้นตะเคียนครับ ผู้ใดสนใจอยากมาเที่ยวมาเบิ่งมาครับผม เก่าแก่ร้อยปีครับ อันนี้คือสิโดนเลยล่ะ ไม่จนจน นี่จนเหี่ยวเบิดละก็เจ้าไว้จะโดนละ ตอนนี้ผมก็สิมาสอบถามคุยเรื่องประวัติเกี่ยวกับ ต้นตะเคียนนะครับเนาะของวัดปราสาท ครับโยม เพิ่นอยู่มาตั้งแต่ เกิดพุละมาประวัติมาเป็นจังไดนะ
ต้นตะเคียนที่แรกกับพุ่นแล้วอยู่คลองปฏิบ้านในคลอง
อยู่ในคลองบ่ครับ
โพธิเพิ่นลอกคลองนะ
อ๋อมันมันจมน้ำอยู่บ่
เขาลอกคลองเยอะจังไดผมก็บ่ฮู้นะบ่ฮู้รายละเอียดเขาลอกคลองเขาก็ เอาขึ้นมาไว้ ตรงนี้ละพูนทาง
ขึ้นมาเอาไว้มาในเอาไว้ในวัดนี่บ่ครับ
ศาลาพุ่นที่แรก เอาไว้ในวัด
อืมอันนี้
เพราะว่า
อันนี้ตั้งแต่ปีใดครับเนี่ย
จำบ่ได้หรอก <laughs> จำบ่ได้
หลายปีโดนเติบอยู่
ผมก็เลยปรึกษากันว่าเอาไว้มองหันนั้น มีไปเห็นดอกเอาไว้ลับๆอย่างสั้นว่า
อืม ครับ
ต้องเอามาไว้นี้เพื่อให้ ไทแขกขึ้นมาเที่ยวมาหยังมาเบิ่งนะ
ครับ
จะมาขอพ้นขอหยังก็แล้วแต่บางคนก็ได้ไปแน่แล้วแต่โชคไฟมันมั่นคือว่าล่ะ
ครับ
มงมุนี่
อืม
เขาก็ได้ มามาถวาย
ไว้ปลาสบงปลาชุดไทยเนาะ
เออ สุดท้ายผู้ภูเขามันนะ
ครับผม แต่เก่าตะกี้ขึ้นมาใหม่ๆนี่คนฮู้หลายบ่ครับ มามาอันไหว้เพิ่นดูบ่
ก็มาเรื่อยอยู่ ก็มาหลายอยู่ดอก บางทีก็มาหลายบางทีก็มาน้อยมาทางอื่นนำส่วนมากที่มาทางอื่น
ที่ที่เห็นเห็นนี่คือว่าคนที่เขาเขาถือเลขน้ำเพิ่นเนาะแม่นเนาะ
ถือเลขเขาถือ
โอเคครับผม ครับอันนี้ก็คือต้นตะเคียนอยู่วัดบ้านปราสาทเนาะครับเนาะคือจังเห็นไปให้เบิ่งไปแล้วนั่นล่ะ อ่าผู้ใดอยู่ใกล้อยากสิมาก็มาได้เด้อครับเด้อ อยู่วัด ปราสาทบ้านปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับผม ตอนนี้เฮาก็เดี๋ยว จะไปเบิ่งอีกอีกอีกสถานที่หนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวจังจังค่อยไปเบิ่งกันครับสักครู่ครับ
ไปเบิ่งในหอหอศิลป์
เราจะไปดู ที่ นี่เลย ด้านนี้ที่เห็นเป็นปราสาทเก่าเจดีย์เก่านะครับ ที่ว่า อายุพันปีครับผม เดี๋ยวท้ายๆเราจะ พาเข้าไปชมข้างในนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูรอบๆก่อนครับ เป็นวัดแบบ ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรครับผม ดูศาลาทำวัดก็เป็นศาลาไม้เก่าๆเป็นพื้นไม้ยกสูงแค่หัวเข่าครับ ไม่เหมือนวัดที่อื่นนะครับที่อื่นเขามีศาลาการเปลี่ยนที่นี่ เอาแบบบ้านๆนะครับ ตรงนี้จะเป็น ดอกไม้ธูปเทียนสำหรับให้ญาติโยมที่มา ไหว้สักการะเจดีย์นะครับจัดเตรียมไว้ให้ครับ แล้วก็ ตู้ทำบุญ ที่ ญาติโยมบริจาคครับ เดี๋ยวจะพาไปดู เขาเรียกอะไรนะ กระดูกกระดูกอ่ากระดูก คนโบราณอายุเก่าแก่พอๆกับ อายุปราสาท อะไรทำนองนี้แหละครับ อยู่ ด้านโน้นครับอันที่เห็นเป็นศาลาการ เวลาทำวัดนะครับ ไม่มีอะไรครับแค่เป็นพื้นไม้ยกสูงเฉยๆไม่เหมือนศาลาทั่วไปที่เขา สร้างสวยงามอันนี้แบบบ้านๆครับ ธรรมชาติธรรมชาติ ที่ฉันข้าวก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวจะพามาดู กระดูกเขาว่ากระดูกคนโบราณ แต่ผมยังไม่เห็นนะ ผมเห็นแต่หลุมอ่ะ บริเวณวัดทั่วไปส่วนมากก็มีต้นไม้เยอะแยะครับผม ร่มรื่นดี นี่นะครับด้านนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านหน้าก็ จะมีนี่เขา จะติดรายละเอียดไว้สำหรับ เรื่องความเป็นมานะครับ ว่าการขุดค้นพบ อะไรยังไงมีอะไรมั่งในตรงนี้รายละเอียดนะครับ ตรงนี้ตั้งแต่ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ผมก็ยังไม่เคยได้อ่านนะครับ ที่เขาถ่ายไว้เป็นรูปที่เขาขุดเจอนะครับตอนนี้ก็เอาไปเก็บไว้ที่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ มีอะไรมั่งผมดูไม่ออกนะ ถ้าสนใจก็มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับวัดปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ส่วนด้านนี้ เดี๋ยวจะพาดูตรงนี้ครับ อันนี้คือคล้ายๆแบบชิ้นส่วนที่ขุดพบนะครับ จะมีรูปถ่าย ชิ้นส่วนต่างๆที่ขุดพบตอนนี้ก็เก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์เหมือนกันนะครับ รายละเอียดต่างๆ มีชิ้นเล็กชิ้นน้อย รายละเอียด เดี๋ยว ต้องดูกันอีกทีครับ สนใจศึกษามาได้เลยครับ
นี่สมัยเก่า เขาขุดขึ้นจากพระธาตุนี่แต่ก่อน
เดี๋ยวด้านนี้ครับ นี่เขาบอกว่าเป็นหลุม อ่า เขียนไว้ หลุม โครงกระดูกมนุษย์โบราณ อ่า แต่ ข้างล่างรู้สึกจะมืดนะครับไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า ขอลงไปส่องดูหน่อย ลองส่องดูเห็นไหม ไม่รู้ว่าจะมองเห็นไหมนะครับมันมืด ข้างล่างมองลงไปก็จะมีเหรียญเยอะแยะเลย คนเขาโยนลงไปครับ แต่กระดูกนี่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ไหน นี่แหละครับเป็นหลุมลึก ประมาณห้าเมตรครับ เหมือนจะมีบาทอยู่ข้างล่างนะครับสำหรับโยนเหรียญลงไป เสียงว่า โยน
เปื่อยหมดแล้ว
แม่นไม่แม่น
<laughs> นี่คือหลุมหลุมเก่า สมัยแต่ก่อนพื้นดินเนี่ย ดูครับเก่าไม่เก่าสูงไม่สูง กระดูกโบราณอยู่ข้างล่างนะครับ
ลึก ประมาณห้าเมตรครับ มีแต่ตั้งเหรียญครับข้างล่างเยอะแยะเลย ต่อไป ดูไหนดี อ่า ส่วนด้านโน้นก็ไม่มีอะไรครับเป็นบริเวณรอบๆวัด ต้นไม้กอไม้กอหญ้า กลางวันก็เงียบๆไม่ค่อยมีอะไร ช่วงงานบุญงานอะไรถึงจะมีญาติโยมมาเยอะแยะนะครับ เวลาทำบุญ ญาติโยมก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อยแต่ช่วงนี้ไม่มีอะไร มีแต่พระจำวัด อยู่สิบเอ็ดรูป อยู่กันสิบเอ็ดรูป
ถือว่าไม่น้อยนะ ก็เยอะ พอสมควร วัดปราสาทเรา
อ่าเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูอ่า ที่ต่อไปนะครับ ว่าไง ครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนะครับก็ อ่าเป็นที่ อ่าเขาเรียกอะไรพิพิธภัณฑ์ปราสาท เรียกว่าบ้านโนนธาตุนะครับ ที่เก็บของเก่าที่ขุดได้ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูไปชมดูข้างในว่ามีอะไรมั่งนะครับ นะครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ได้ชมว่า ข้างใน มีอะไรบ้างนะครับสำหรับรายละเอียดนะครับ ผมก็ ยังไม่ได้ศึกษาอะไรมาก คือคนที่ให้ความรู้ตัวนี้ ยังไม่ว่างนะครับก็เลยจะให้ชม พลางไปก่อนนะครับ เชิญชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาดูว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวด้านนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ นี่นะครับ ด้านนี้ คือ ไหไหโบราณ อันนี้คือที่ขุดได้ จากตรงปราสาทรอบๆปราสาทเก่านะครับ มีอายุพันปีครับ อันนี้น่าจะเป็น ของใช้ ใช่ไหม
ที่ปัจจุบันก็มีอยู่
คือนี่นะ ขออนุญาตนะ นี่คือคาดสมัยก่อน คือทุกวันนี้อาจจะเป็นแบบเหล็กนะครับนี่ที่คนโบราณเขาทำกันเขาทำแบบนี้นะครับ ใช้ไม้ทั้งนั้นเลย เอามาทำเป็นคาด ก็มีขวาน เป็นเลื่อยสำหรับเลื่อยไม้เลื่อยเก่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะอายุ ไม่แน่ใจนะเป็นไม้ไผ่ส่วนใหญ่นะครับ ด้านนี้คือ น่าจะเป็น กะโหลก เหรอกะโหลกหัวควาย มีเครื่องมือการเกษตรนะครับไถเก่า คาดเก่า เครื่องมือการเกษตรนะครับคนสมัยก่อนเขาทำกันอย่างนี้ครับ จะเห็นว่ามีคาดมีล้อเกวียนด้วยครับ นี่เป็นอะไรผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นเครื่องบดอะไรสักอย่าง
ตำเขา
น่าจะเป็นเครื่องบดข้าวนะ
เนียนบ่ หรืออะไรไม่รู้
เพราะว่า
ใช่หรือเปล่า
น่าจะใช้เป็นเครื่องบดอะไรสักอย่างทำเป็นร่องไหลออก นี่ก็ดูไว้นะครับผมก็ไม่มีรายละเอียดให้คุณ ชมเท่าไหร่ครับ
เครื่องดนตรี
นี่ครับ เป็น เขาเรียกอะไรซอ ซอสามสายมีแคน แคนก็ไม่เก่าเท่าไหร่น่าจะเป็นแคนที่เขาเพิ่งเอามาไว้เฉยๆครับ
อนุรักษ์วัฒนธรรม
เก็บอนุรักษ์ของเก่า ว่าของใช้
นี่คือสิ่งของที่ใช้แสดงในงานประจำปี นะครับ ไม้สลักมังกร อย่างสวย
ตัวกันแดดโบราณ มันจะเป็นซุ้มมันไปซุ้มมา
<laughs>
อืม ยังไม่ให้ดูดูนี่หน่อยดูหน่อยน่าสนใจ นี่ ถ้า น่าจะรู้จักกันอยู่มั้งคนรุ่นหลังๆก็เรียกใต้ครับ คนสมัยก่อนเขาใช้ใต้อย่างลักษณะนี้ครับ จุดให้ความสว่างตอนกลางคืนครับ อันนี้มีที่วางแล้วก็ที่รองเวลา มันหยดลงไปนะครับ สมัยผมยังเด็กผมก็เคยใช้ครับพ่อเคยทำให้ดู ผมยังทันครับยังทันแบบนี้ยังทัน
ตอนนี้หลวงพี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หลวงพี่ก็อายุสามสิบเก้าเองนะครับผมยังไม่แก่ครับยังหนุ่มอยู่ครับผม
อ๋อ ยังไม่แก่เนาะ
อายุยังไม่เยอะแต่สังขารจะไปแล้วครับ
<laughs>
ด้านนี้ก็ น่าจะเป็นชิ้นส่วนที่ขุดได้นะครับ นำมาเก็บไว้ ในพิพิธภัณฑ์ อันนี้เป็นหินนะครับ หินแกะสลัก เดี๋ยวให้ดูกันนะ ไม่แน่ใจ นี่สองชิ้นใหญ่ๆเลย
นี่คือเขาแกะ คนแต่ก่อนไว้ นะครับ ที่อยู่ที่สถานที่นี้
รายละเอียด วันนี้ครับตรงนี้ป้ายจะมีรายละเอียดบอกเขาเขียนว่า ทับหลังชิ้นที่สาม อืมรายละเอียดลองอ่านดูนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้อะไรครับผมก็เพิ่งมาอยู่วัดนี้ครับ พรรษาแรกก็ยังไม่ครบเดือนเลยครับ
กรมศิลป์ได้ มาขุดเมื่อ ปีเท่าไหร่เนี่ย น่าจะนานนะครับ ที่ได้ขุดเจอนะครับ
ทับหลังชิ้นที่สี่ อันนี้เขาเรียกทับหลังชิ้นที่สี่นะครับ ไม่แน่ใจคืออะไรครับ ตัวนี้คืออะไร กระดูกใช่ไหม ที่ว่าเป็นน่าจะเป็นกระดูก
ไม่รู้คืออะไรมาดูกันเอาเอง
จะมองเห็น กระดูก อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับต้องมองไปใกล้ๆหน่อย เป็นรายละเอียดขาวๆกระดูกนะครับกระดูกโบราณ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายทำนะครับ
สอง เป็น เครื่องเก่าของใช้เก่า นี่เป็นกำไล กำไลเก่า มีดาบเก่าด้วย น่าจะผ่านการใช้งาน มีรอย คล้าย รอยบิน อันนี้น่าจะเป็นหิน ของเก่าครับ พระเก่า ของเก่าๆทั้งนั้น อันนี้ก็เป็น เห็น อันนี้ทับเขาเรียกทับหลังชิ้นที่สอง อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ
อยู่ อยู่ข้างหน้าพอดี
นี้ ทับหลังชิ้นที่หนึ่งนะครับ มันจะ เขาเรียกทับหลัง อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับน่าจะเป็นของใช้ ดูครับต้องดูครับ นี่ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาเอาไว้สำหรับทำอะไร เหมือนคล้ายๆคล้ายๆกับครีมหนีบอะไรสักอย่าง อืม แต่อันนี้ผมพอรู้อันนี้เป็นกบใส่ไม้ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นตะกร้าหมาก นี่ฮะเตารีดสมัย ผมไม่แน่ใจว่าหลายคนอาจจะเคยใช้หรือเคยเห็นนะครับ ผมเคยเห็นจำได้ผมเคยเห็นอยู่ สมัยก่อนก็ใช้แบบนี้เวลาจะรีดผ้านะครับจะเห็นตรงนี้เปิดได้ เอาที่ถ่านถ่านแดงๆครับใส่เข้าไป มันจะร้อนแล้วก็เอามารีดผ้า ผมผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าผมเคยเห็น ส่วนนั้นไม่แน่ใจน่าจะเป็นที่เก็บของนะลิ้นชัก สำหรับวันนี้ ก็เวลา น่าจะหมดลงแล้วนะครับ คลิปหน้านะครับ จะมีอะไรที่ให้ติดตามต่อไป จะนำเสนออีก คราวหน้านะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม โอกาสหน้า จะหา อะไรมาให้ดูคอยติดตามกันต่อไปนะครับผม ทางช่อง YouTube นะครับ สวัสดีครับ สิตัดออกกันตัดได้